อ่าเนาะคลิปนี้ก็จะมาต่อคลิปเมื่อก่อนเนาะที่เราสอนปลดล็อกอันรหัสหน้าจอของหัวอ่าของ Honor เนาะ D U L D U A ขีดตัว L สองสอง หรือว่าอัน Honor เจ็ด เอส หรือว่า เจ็ด เอ เนาะ เซเว่น เอส เซเว่น เซเว่น เอ เนาะ มาในหน้านี้หลังจากเปิดมาจะถามว่าไผที่ติดล็อกเจ้าถ้าจะกดไปมันข้ามกันแล้วเด้อถ้าว่าเจ้าบ่ผ่านนั้นเมื่อเบิ่งวิธีการบายพาสในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการบายพาสเนาะ อ่า Honor เลือกภาษาเจ้าแล้วคลิกไปเนาะ ในนี้มันก็เลือกภาษาคลิกไปก่อน คลิก agree แล้วก็ next ไป มาในนี้ถ้าว่ามันมี skip เนาะให้เจ้าเชื่อม Wi-Fi ทั้งว่า skip เจ้าก็ skip ไปเบิ่งว่ามันผ่านบ่ทำมันบ่ผ่านรีปิดเปิดใหม่มามาในหน้านี้เชื่อม Wi-Fi เนาะก็เชื่อม Wi-Fi แล้ว next ไป มาในนี้เลือกอ่า set up add new เนาะ เด้งมาในหน้านี้มันจะถามรหัสอัน verify pin เนาะ บ่มีก็เลือก use my account เนาะ Google account เด้มานี่มันก็จะติดล็อก Gmail เพราะว่าเราบ่จัก Gmail นั่นล่ะเนาะเราก็เลยล็อก นี่ บ่ได้เนาะส่วนวิธีการบายพาสอ่ารุ่นนี้ก็ง่ายๆเนาะบ่จำเป็นต้องใช้คอมบ่งอคอมพิวเตอร์เนาะ ปลดผ่านมือถือบายผ่านมือถือเลยง่ายๆเนาะวิธีแก้ หลังจากจะมาหน้านี้ที่ล็อกแบบนี้แล้วกดกลับออกไปกดกลับมาบัดนึง เดี๋ยวมาในหน้านี้เนาะให้เจ้ามาปิดอ่าพวกอ่ามันเปิดนี่เนาะ ระบบความปลอดภัยมันเนาะ ปิดให้มันหมดเนาะเลื่อนเบิ่งหมดแล้วเนาะโอเคก็เซฟ โอเคมันเนาะ โอเคมาในหน้านี้เนาะเด้งมาในหน้านี้ คลิกนี่ later นี่เนาะ เด้มันจะเด้งมาหน้านี้เนาะบัดนี้ ให้คลิกคำว่า skip โอเค เด้งมาในหน้านี้ให้เลือกคำว่า set password หรือว่าตั้งค่า password เนาะ มาในหน้านี้ให้เลือกเป็น pattern นะ ขีดหยังก็ได้ตัวที่เจ้าจะใส่ล็อก next ไปแล้วก็ confirm อีกบาทหนึ่ง confirm เนาะ สำเร็จบัดนี้รีรีรีคอมเออรี restart mobile phone restart device หลังจากเครื่องเปิดมามันก็จะมีรหัสที่เราตั้งกี่นี้เนาะ เราก็จะกดไปต่อบ่ได้เราก็ต้องปลดล็อกรหัสมันก่อนเนาะใส่ตามที่เราตั้ง L เด้คลิก next ไปแบบปกติ next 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 เนาะเชื่อม Wi-Fi แล้วก็ next ไปคือเก่า ให้มันไปฮอดหน้าที่มันล็อกกี่นี่ new เด้มาในหน้านี้เนาะก็ใส่รหัสที่เราใส่กี้นี้อีกซ้ำอีกบ่ได้บ่เด้มันจะบอกคืนมาเนาะใส่ให้มันถึก มันจะพาไป นี่มาในหน้านี้มันก็มีว่า skip เห็นบ่บัดนี้มันจะขึ้นมา skip ให้เราคลิก skip skip โนทาไปขึ้นมา accept my letter เนาะหรือว่า skip skip again นะ get start ผ่านผ่านผ่าน อ่า นี่ก็คือว่าผ่านนะวิธีการง่ายๆในการปลดล็อกหัวเวอร์เออ Honor เนาะ D U A เนาะ L สองสอง ง่ายง่ายง่ายโคตรง่ายเลยเนาะบ่จำเป็นต้องง้อคอมปลดเองง่ายๆผ่านๆอ่าบัดนี้มาเบิ่งรุ่นมันเนาะ Device เนาะ Honor เจ็ด เอส เนาะ โหมดโมเดล D U A L สองสอง Android แปดจุดหนึ่งจุดศูนย์ โอเคเนาะอ่าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมผู้ใดที่เจอปัญหาเรื่องเครื่องของเจ้าติดล็อกรหัสหน้าจอหรือว่าติดล็อก Gmail เนาะสามารถใช้คลิปนี้เป็นประโยชน์หรือว่าประยุกต์ใช้กับรุ่นอื่นๆของเจ้าที่มันอาจจะคล้ายคือกันเนาะแต่ถ้าว่าเจ้าเฮ็ดแล้วมันบ่ได้มันอาจจะแตกต่างกันไปก็ติดต่อมาได้เนาะทางเฮารับปลดล็อกออนไลน์เนาะอ่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะขอขอบใจ